เมนูเก่าเมนูเดิมครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วนไปวนมาคือเก่าเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ มื้อนี้กับข้าวของบ่าวเอกกินก็จะเป็นแกงไก่คือเก่าครับพี่น้อง เมนูแต่ละมื้อก็วนไปแนวนี้แหละครับผม ใส่ไก่ลงไปครับ นี่เครื่องครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มะเขือเทศ พริก กระเทียมเนาะ มื้อนี้ใส่ข้าวโพดอ่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนาะครับ นี่ต้นหอมนะครับ อยากถูกรักนะครับ หยอกๆ ครับผม แมงลักครับผม คือใบอีตู่บ้านเฮาเนาะ เอามาใส่นะครับเนาะ ชอบกินเพราะว่ามันชื่อใบแมงลักนะ อยากถูกรักบ้าง อยากให้ AI มารักบ้างครับผม จะได้เป็นลูกรัก AI เนาะ <laughs> หยอกๆ ครับผม หยอกแย่ซื่อๆ นะครับ อารมณ์ขันนิดนึงครับผม เพราะว่าเช้านี้ตื่นสาย <laughs> บ่ได้ลงคลิปครับผม บ่ได้ลงภาพ ผมจะลงเมื่อคืนนี้แหละ ประมาณ 10 โมง ตื่นสายครับผม นี่ครับ พามาคุยกับพี่น้องไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ จะได้มีแรงผลักดันไปเรื่อยๆ ครับผม ถ่ายคลิปลงหลายๆ ครับผม เพื่อวันข้างหน้า บ่ปังวันนี้ก็วันหน้าครับผม เพิ่นเว้าแล้วช่องใหญ่ๆ ถ้าน้องไม่ปังวันนี้ วันหน้าน้องต้องปังแน่ เขาพูดอย่างนี้ครับผม ผมก็เลยมาพูดตาม พี่น้องได้กับข้าวหยังเด้ครับ กินเที่ยงครับผม ส่วนบ่าวเอกได้แกงไก่ใส่ข้าวโพดอ่อนนะครับเด้อ เนี่ยครับผม มากินนำกันนะครับเด้อ อยู่ครับผม กำลังสิแล้วเนาะ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเลยนะครับ พอแล้วครับ เฮ็ดจืดๆ ไว้เนาะ บ่กินเข้มข้นครับผม ใส่ต้นหอมเนาะ อยากให้ร่างกายมีความหอมต้องกินต้นหอมครับผม <laughs> เอาครับ ตอนนี้มารักต่อ อยากถูกรักนะนะ ให้ AI รักบ้างตอนนี้นะ อยากเหลือเกิน อารมณ์ขันนิดนึงนะครับพี่น้อง จะได้มีความสุขครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับ น่ากินบ่ น่ากินไหมครับ แกงไก่ใส่ข้าวโพดอ่อนของเรานะครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวกันด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวลูกค้าสิเข้าครับผม สวัสดีนะครับ